สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้เราอยู่บนถนนมอเตอร์เวย์นะคะ ถนน M หก ค่ะ บางปะอินนครราชสีมาค่ะแหม่มกำลังเดินทางกับพี่นัทนะคะ เพราะว่าเราจะไปจังหวัดราชบุรีนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงนะคะ ถึงตรงสีคิ้วลำตะคองแล้วค่ะ ถนนเส้นนี้จะสวยมากๆเลยนะคะ บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ เหมือนฝนกำลังจะตกแล้วด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็มองไม่ค่อยเห็นวิวลำตะคองสักเท่าไหร่ เพราะว่าลำตะคองเนี่ยเขาจะอยู่ที่ตอนเอ่ออยู่ขวามือค่ะ แบบชมวิวกังหันลมสักครู่หนึ่งนะคะ โอ้ลมแรงมากนะคะคุณผู้ชมค่ะ หูอื้อไปเลย มีความรู้สึกเหมือนหูอื้อเลยนะคะ ตอนนี้ฝนยังไม่ได้ตกแต่ว่าเหมือนจะเริ่มมีละอองฝนนะคะคุณผู้ชม ขวามือที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ จะเป็นเขื่อนลำตะคองนะคะ เขื่อนลำตะคองค่ะ ตอนนี้อากาศจะครึ้มมากนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าฝนกำลังจะตกแล้ว ด้านซ้ายมือก็จะเป็นภูเขานะคะ แล้วก็จะมีวิวกังหันลมนะคะแหม่มกับพี่นัทกำลังเดินทางไปจังหวัดราชบุรีนะคะ น่าจะไปถึงประมาณตอนเย็นๆค่ำๆประมาณนี้ค่ะ ถนนเส้นนี้นะคะรถไม่เยอะเลยสะดวกสบายแต่ว่าข้อข้อควรปฏิบัตินะคะ คือต้องเติมน้ำมันให้แบบปลอดภัยนะคะ ไม่ไม่ใช่ว่าแบบน้ำมันหมดกลางถนนมอเตอร์เวย์เนี่ยจะลำบากนะคะคุณผู้ชมต้องเติมน้ำมันให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เราจะแวะเข้าห้องน้ำปั๊มไม่ได้เลย เพราะไม่มีปั๊มนะคะ ไม่มีปั๊มน้ำมันนะคะคุณผู้ชมไม่มีจุดจอดรถนะคะ ถนนสวยมากนะคะ ลมแรงมากแล้วก็ภูเขาก็เขียวขจีเลย นี่วิวสวยๆเดี๋ยวจะถ่ายรูปไปฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ ที่ติดตามช่องของแหม่มอยู่นะคะแหม่มขายที่ดินแล้วก็อสังหาทุกชนิดนะคะ ของโคราชแล้วก็มีจังหวัดใกล้เคียงด้วย ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะได้ที่ดินสวยๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเงินสดเงินผ่อนนะคะ มีให้เลือกเยอะนะคะ แล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะ เงินผ่อนแล้วก็ผ่อนสบายๆเดือนละประมาณ หกพันห้าร้อย บาท จะมีแบบมีน้ำมีไฟฟ้านะคะ โคราชเป็นจังหวัดที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะคะคุณผู้ชมเหมาะกับการมาใช้ชีวิตยามเกษียณนะคะ อย่า ของแหม่มเนี่ยทำงานกรุงเทพมาประมาณ ยี่สิบ ปี ตอนนี้ก็ถือว่าแหม่มอะมาใช้ชีวิตยามเกษียณที่โคราชแล้วนะคะ แต่ว่าคำว่าเกษียณของเราคือเราได้พักผ่อนทำเขาเรียกว่าทำสวนปลูกต้นไม้ แต่ว่าไม่ได้ไม่ทำงานนะคะ คุณผู้ชมยังต้องทำงานอยู่เหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะมีอิสระมากขึ้นนะคะ จากเมื่อก่อนเนี่ยเราอยู่ที่กรุงเทพ เราอยู่กรุงเทพเนี่ยเวลาที่เราจะปลูกต้นไม้อะ ไม่มีเลยนะคะคุณผู้ชมก็คือแบบพื้นที่น้อยนะคะ พื้นที่จะน้อยไม่ค่อยมีพื้นที่อย่างอย่างดีก็คือดูแลต้นไม้ที่กระถางต้นไม้หลังห้องแค่นั้นเอง แต่ถ้าลูกค้ามาซื้อที่ดินที่โคราชนะคะ ราคาถูกมากหลักหมื่นหลักแสนนะคะ หลักหมื่นหลักแสน แต่ว่าถ้าหลายไร่ก็อาจจะหลักล้าน เพียงแต่ว่าลูกค้าก็เลือกตามความสะดวกของเราได้ค่ะ อยากมีพื้นที่กว้างๆนะคะ อยากได้แบบน้ำไฟ หรือว่าจะเอาแบบเป็นการเกษตรอย่างเดียว แล้วเรามาติดโซลาร์เซลล์ได้หมดเลยค่ะ แบบมีให้เลือกนะคะ เงินสดเงินผ่อน ผ่อนสบายๆ เดือนละประมาณ หกพันห้าร้อย บาทก็มีนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ระหว่างที่เราผ่อนอยู่เนี่ยค่ะ เราสามารถมาใช้ประโยชน์ในแปลงที่ดินได้เลยนะคะ เดี๋ยวแหม่มขอ ชมวิวด้านซ้ายมือก่อน อันนี้จะถ่ายวิถ่ายรูปไปฝากคุณผู้ชมค่ะ ว้าวภูเขาสวยมาก พี่นัทนกอ่ะ นกอ่ะบินสูงมากเลยพี่นัทเห็นไหมสูงมากเลยมีนก มีนกแบบ อ่าบินสูงกว่านี้บินขึ้นมาจาก ข้างล่างเลยนะคะ คือปกติเราจะเห็นนกอยู่แถวเสาไฟใช่ไหมคะ แต่เมื่อสักครู่นี้โอ้โหนกนี่บินสูงเหมือนกันนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณบ่ายโมงนะคะคุณผู้ชมบ่ายโมงเนี่ยเราเดินทางอยู่บนถนนมอเตอร์เวย์ M หก นะคะ ถนนมอเตอร์เวย์ M หก บางปะอินนครราชสีมา ตอนนี้เนี่ยเขาให้เราใช้ฟรีอยู่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเขาเปิดให้ใช้เป็นทางการเนี่ยเราก็อาจจะต้องเสียเงินค่าทางด่วน แต่แลกกับความรวดเร็วนะคะ สะดวกสบายเนี่ยแบบว่าคุ้มมากๆ เพราะว่าเราประหยัดเวลานะคะ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้เยอะแยะเลยนะคะ ฉะนั้นที่โคราชเนี่ยเหมาะกับการที่ลูกค้าจะซื้อที่ดิน หรือว่าซื้อบ้านนะคะ มาใช้ชีวิตยามเกษียณ อย่างวันนี้นะคะแบบดูข่าวที่ว่าถนนทรุดในกรุงเทพเนี่ย ก็รู้สึกหวั่นๆเหมือนกันนะคะ ถ้าเราเข้ากรุงเทพเนี่ยก็ก็ไม่รู้ว่าตรงไหนจะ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 แบบเกิดปัญหาได้นะคะคุณผู้ชมก็ถือว่าถือว่าเป็นสิ่งที่น่ากังวลใจนะคะคุณผู้ชม แต่ถ้าคุณผู้ชมนะคะ อยากจะมีพื้นที่ปลอดภัย อยู่ที่โคราชนะคะ มาทำไร่ทำนาทำการเกษตรทำพืชแบบเขาเรียกว่าปลูกพืชแบบผสมผสานเนี่ยค่ะน่าสนใจมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่บนถนนมอเตอร์เวย์นะคะ ลูกค้าสนใจที่ดินสนใจบ้านนะคะ อ่าเราก็จะมีแบบน้ำไม่เคยท่วมมาก่อนเลยนะคะ หรือว่าบางจุดน้ำอาจจะท่วมไหลผ่านนิดหน่อยนะคะ แต่ไม่ได้ท่วมขังนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะสอบถามปรึกษาข้อมูลได้ตลอดเวลา เพราะว่าแหม่มเนี่ยเป็นคนโคราชนะคะ อยู่อำเภอโนนไทย แนะนำสิ่งที่เหมาะกับลูกค้าให้ได้อย่างแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ดินเปล่านะคะ ที่ดินการเกษตร หรือว่าที่ดินทำเลธุรกิจติดถนนลาดยาง ติดถนนใหญ่ ติดถนนมอเตอร์เวย์ก็มี ติดถนนสุรนารายณ์ก็มีนะคะ หรือว่าจะติดถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมาก็มีเช่นเดียวกัน ตอนนี้เราอยู่ที่สีคิ้วนะคะ เราอยู่ที่สีคิ้ว โคราชนะคะคุณผู้ชม ถนนโล่งมากนะคะ เดินทางแบบสะดวกสบายนะคะ ตอนนี้ไม่เสียค่าทางด่วนค่ะคุณผู้ชมค่ะยังใช้ฟรีอยู่นะคะ เราก็จะมองเห็นวิวภูเขาเนี่ยสวยมากเลยนะคะ วิวภูเขาสลับซับซ้อนนะคะ เยอะไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้แดดออกแล้วนะคะ ทางด่วนมอเตอร์เวย์ที่เราจะต้องลงไปถนนมิตรภาพเนี่ย ก็จะอยู่ช่วงปากช่อง ถ้าคุณผู้ชมถึงปากช่องปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องเราก็ต้องกลับมาสู่ถนนมิตรภาพแล้วนะคะ เพราะว่าเออมันจะมีช่วงที่เขายังยังไม่ได้เปิดให้ใช้แบบเป็นทางการนะคะ เราก็เราก็เลยมาใช้ถนนหมายเลขสองก็คือถนนมิตรภาพก่อนอ่ะตอนนี้เราเดินทางอยู่ที่ถนนมอเตอร์เวย์ค่ะ บรรยากาศของวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาบ่ายโมง สิบกว่านาทีนะคะ เขาบอกว่าอีก ห้า กิโลเนี่ยถึงมิตรภาพแล้ว อีก ห้า กิโลถึงถนนมิตรภาพ ทลสอง ก็คือทางหลวงหมายเลขสองนะคะ เราจะต้องลงไปอยู่ถนนมิตรภาพแล้วนะคะคุณผู้ชม สนใจบ้านสนใจที่ดินทำเลดีราคาถูกเงินสดเงินผ่อนนะคะ หรือต้องการสร้างบ้านนะคะ ด้วยช่างที่มีประสบการณ์ชำนาญงานนะคะ ติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่งสองหนึ่งแปดแปด แอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่งสองหนึ่งแปดแปด ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่า เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่สนับสนุนแหม่มกับพี่นัทนะคะ จาก เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด ค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ